เอาเอาจะพากไง
ไม่แกไม่แชร์จอยฉัน
เอ้ยขอโทษ
<laughs> เรียนคุณมิลเลอร์
อ่ะ
ดิฉันชื่อซาร่าจอห์นสันและดิฉันต้องการว่าจ้างคุณที่สืบสวนการหายตัวไปของพี่ชายของดิฉันไมเคิลจอห์นสัน ที่หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยเมื่อ2 สัปดาห์ก่อน แม้ว่าขณะนี้ตำรวจกำลังสืบสวนอยู่แต่ดิฉันรู้สึกว่าพวกเขาอาจมองข้ามรายละเอียดบางอย่างข้อมูลปัจจุบันชี้ให้เห็นถึงการเป็นไปได้ที่จะเชื่อมโยงกับ Rainbow Gate ซึ่งเป็นสวนสนุกร้างที่ฉันเกรงว่าการหายตัวไปของไมเคิลอาจเชื่อมโยงกับสถานที่นี้ ฉันตระหนักถึงชื่อเสียงความสามารถของคุณในฐานะนักสืบและหวังว่าคุณจะพิจารณารับทำคดีนี้ คุณคือความหวังสุดท้ายของฉันในการค้นพบความจริง ฉันได้แนบรูปและข้อมูลส่วนตัวของไมเคิลพร้อมกับจดหมายฉบับนี้ด้วยความเคารพซาร่าจอห์นสัน
อะไรอ่ะเมาไม่บังเหรอ
บังแต่อ่านได้ ฮ่าฮ่า
ติดติดแต่ปึ้งเมยเน่งมวยตุดตามเปิงเบิงไฮไป
จะขยับไปมาทำไมวะ
อ่ะ
<laughs> ภาษาอะไรวะ
อะไรไง ภาษาไทยไง
อืมอืม
วันเกิด Non do not enter ห้ามเข้านะห้ามเข้า
Do not enter
ไม่เห็นแปลให้เลย ฮ่าฮ่าเฮ้ยมันหัวเราะมันหัวเราะ
ฮ่าฮ่าเนี่ยฮ่าฮ่า ล้อใส่แล้ว
So this is it.
นี่น่ะเหรอเรนโบว์เกตดูแย่กว่าในรูปอีกนะ
Rainbow Looks even worse than the photos.
อ่าฮะ
ฮ่าฮ่า
ใส่กระป๋องได้ปะผมจริงไหมโอ้ยเรายังไม่มีเรายังขาเองอะ
โอ้พี่มันติดกาวไว้มันติดกาวไว้มันก็เลยเตะไม่ได้ อะไรอ่ะ
นั่นดูเราต้องดูสะท้อนว่าเรามีเงาปะโอ้โหเราเป็นเส้นด้วยซ้ำ
อืม ตัวเป็นเส้นเลยอ่ะ <laughs> คืออะไรอ่ะ
กระโดดเหรอเส้นก๋วยเตี๋ยว เรนโบว์เกตเอ้ยนี่มันก๊อปนี่ปะ ไอ
ทำอะไร
อะไรนะ ไอการ์ตูนอะไอ แบแบร์อะ
ไอตัวกลมๆวะไอหัวกลมๆอะ
เฮ้ย
เรนโบว์อะไรเงี้ย
อะอะไรนี่ทางเข้าเหรออะไรตรงนี้ ปลาคั่วปลาคั่ว ไอ้นั่นน่ะไอ
อุ้ยมันปากกลัวแล้วแม่งเวอร์ชันเบอร์ใส่
แบร์ แคร์แบร์แบร์แคร์
อ้าวแค่แบบ
เออ ผมแม่ง กระโดดทีอ้วก อ้าวมันเข้าได้หลายทางเหรอแล้วไอ้ทางเมื่อกี้เข้าได้ งั้นเข้าทางนี้แล้วกัน
ตรงนี้ก็เข้าได้
วิ่งเข้ามาสอนวิ่งเข้ามา
เฮ้ยขนาดตัวอะไรเรา
เหี้ยกลัวเนี่ย
มันบอกว่ามันเป็นสวนสนุกร้างฉันยังดูไม่ออกเลยว่าส่วนไหนที่มันดูเป็นสวนสนุก
กลัวมันโผล่มาด้านหลังเนี่ย
มีแว่นตาแว่นตาทรงเก่าๆเปื้อนเลือดมีรอยร้าวและแตกหัก
แม่นตากลมทรงกเก่า นี่มันอะไร คนเราบอกว่านี่คืออะไร
นี่คืออะไรฮัลโหล <laughs> ฮัลโหล
ก็คือมันแบบมีบอกใบ้เราหมดเลยมันจะเป็นเหลืองๆมันมือถือเหลือง โอ้
โอ้ย
ทักทายกระโดดทักทายหน่อยเอา
อ้าว เป็นกระต่ายได้ไงอ่ะนึกว่าจะเป็นสี
เออนี่ต้มนะต้มตุ๋น อุ๊ยขยับด้วย
มองหน้าเรา
อะไรซ่อนอยู่ในป่าลุ้นกันนะ
อะไรซ่อนอยู่ที่ปลายสายรุ้งกันนะ
What the hell is going on?
บ้าอะไรขึ้นเนี่ย เฮ้ยมันลมควันเรา
แขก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 ไป
มันลักพาตัวเรา ไปกระโดดเตะหน้ามันสักทีได้ไหม
โบกมือใส่ด้วย เออกระโดดถีบหน้า
เมื่อกี้กระพริบอะไรใส่ โอ้ยกระตุก
Where am I?
<chuckles>
ฉันอยู่ที่ไหนเกิดอะไรขึ้น
What happened?
ฉันอยู่ที่ไหน
ทำไมอยู่ตรงแถวนี้มันกระตุกวะ
ตกโหลดมีอยู่นะ เทป VHS พลาสติกสีซีด ที่เต็มไปด้วยรอยขีดข่วนและคราบสกปรกฝังแน่นฉลากของมันอาจจะหลุดลอกออกไปทั้งหมดแล้ว
ไป
ยาก
โอ้ย
มันอาจจะให้เราไปทีวี
น่าจะหนุกนะเด็กเด็กมาแบบเดินข้ามอันนี้มันเหมือนไอ้นี่เลยอ่ะวิสาหรับออสอ่ะ
ดู นึกถึงไอ้โปสเตอร์หนังที่มันเดินตามทางรถไฟเลย
เดินไปไหนอ่ะ
แต่แบบอันนี้มันมีหลายกว่า ไม่รู้
Hello, I am Mr. Rainbow.
สวัสดีผมมิสเตอร์เรนโบว์
Welcome to Rainbow Gate, a wonderland you will never forget.
ยินดีต้อนรับสู่เรนโบว์เกต ดินแดนมหัศจรรย์ที่คุณจะ
You have been chosen to join our little game.
จำไปจนตาย คุณ ถูกเลือกให้มาเล่นสนุกของ
The rules are simple. Just collect all 7 rainbow coins, and then we'll meet at the end of the rainbow.
กฎ ง่ายๆแค่เก็บ สายรุ้งให้ครบ7 เหรียญแล้วเราจะไปเจอ ที่ปลายสายรุ้งนะ
Good luck. <laughs>
โชคดีล่ะ
Almost forgot something.
อ้อเกือบลืมบอกไปอย่างหนึ่งเรา
We've installed a special device on your head.
ติด อุปกรณ์พิเศษไว้ที่หัวคุณด้วยนะ
It will record your wonderful adventures, and it'll even help with your vision, you know?
อัดวิดีโอผจญภัยสุดเจ๋ง ของคุณแถมยังช่วยให้คุณ มองเห็นได้ชัดขึ้น
Pretty neat.
อีกนิดนึง
And just a little heads up, you really shouldn't try to take it off,
อ๋อแต่ไม่ เฉยๆอย่า พยายามถอดมันออกเด็ดขาด
because if you do, a special mechanism will kick in and your head will end up like a smoothie.
เพราะถ้าคุณทำ แบบนั้นแล้วก็ กลไกพิเศษมันจะทำงานแล้วหัวคุณก็จะเละเป็นโจ๊กเลยนะบาย
<laughs> Bye!
ป้าม1150
รหัส1150
แล้วแบบเหมือน AI อะ
<chuckles>
กระตุกอะไรขันด้านซ้ายแล้วกระตุกวะ
นั่นน่ะดิเผื่อมันโหลดผิด
คอมไม่ไหวแล้วอะบอกเลย โมเดลเอ็กอะไรเยอะเกินไม่ไหว ปิดเปิดไหม เห็นแล้ววะ กระตุกใส่หันแล้วกระตุกใส่ ปรับภาพแบบไอ้นี่นะแบบ บางกลางแล้วนะมันจะขนาดนี้เลยเหรอวะ
โหต้องแบบปลดล็อกก่อน ปึ๊บ
ไม่มีอะไร ไม่คิดได้อะไรมา
ตู้สีแดงตู้สีแดงไม่มีกลไกที่ซับซ้อนแต่ได้รับการออกแบบมาเพื่อให้ใช้งานง่ายและมีประสิทธิภาพสูงสุด เพียงแค่กดปุ่มแดงที่ติดตั้งอยู่บนประตูประตูฉุกเฉินจะปิดลงทันที เพื่อป้องกันผู้เล่นหรือผู้ที่ไม่ได้รับอนุญาตไม่ให้เข้าไปในพื้นที่อันตราย และยังสามารถตั้งค่าให้เกิดใหม่ได้หลังจากผ่านไปตามเวลาที่กำหนด เกิดใหม่ได้ด้วยนะ
คืออะไร
save มั้งน่าจะเป็น save
เฮ้ยเชี่ยแม่ง ตลกมึง
<laughs> ยินดีต้อนรับสู่ประตูสายรุ้งดินแดนมหัศจรรย์ที่คุณจะจดจำไปจนตาย
Hell is this?
เหมือนบ้าอะไรอะ
มันบ้าอะไรกันวะ เอามือสอดเข้าไปเหรอ
อืมโดนมัก
เว้ยเลย คีย์การ์ดสีเหลือง
เปลี่ยนไงอะ ไม่กิน คีย์การ์ดสำหรับเปิดประตู Rainbow Gate ไม่รู้ว่าถูกเปล่า เอานี้แหละ
เฮ้ยเสียงอะไร
เสียงอะไรไม่มี หึไหนเสียงอะไร
เป็นเพลง
ตกอะไรวะไม่รู้ว่าโหลดผีอยู่
เฮ้ยใครเปิดเพลงวะ เออ
มาดิ
ไปชั้นไหนเนี่ย
ไม่รู้มั่ว ไปชั้น6เลย
<chuckles>
พุทโธ พุทโธสามโทจับ
ธัมโม พุทโธธัมโม
เฮ้ยนี่มัน โกโกวา
<chuckles> เฮ้ย มันอีกอะเดี๋ยวรอบนี้สีฟ้า ยินดีเร็วพระจันทร์เต็มดวงแล้วหมาป่ากำลังจะออกล่าเหยื่อ ไม่ต้องห่วงนะกระต่ายน้อยสองพี่น้องจะช่วยนำทางให้เอง จิปปี้กับอะไรเนี่ยแต่ระวังให้ดีล่ะ กับป้านั่นเป็นจอมโกหกถ้าพร้อมแล้ว
The hell is this?
อะไรสักอย่างอ่านไม่ทัน เป็นบ้าอะไรกันวะ จิปปี้ชัมป้า รูบี้รู เฮ้ยเตรียมวิ่งแล้ว
อะไรอย่าง
ตัวนี้เหยื่อตัวแรกของข้า ไม่ว่าเจ้าจะวิ่งไปทางไหน จะซ้ายหรือขวา จะรอดหรือจะตาย กรงเล็บของข้าคือปลายทางสุดท้ายที่เจ้าจะต้องเจอ เอาล่ะได้เวลาวิ่งแล้ว ลูกแกะขี้ขลาด
ซ้ายหรือขวาดีเฮ้ยเชี่ยกระตุก เฮ้ยติดกำแพง
ไอ้เหี้ยยังไม่ทันไปไหนแล้วคุณ โดนจ้วงไปแล้ว
มึงนั่งงี้ไม่ได้ไหมโอ้ แม่งเลยขวานี่คือต้มตุ๋นไม่มีอะไรเลยกำแพงตัน
แม่งต้มตุ๋นทางตันเรา
ครับ
ป่ากำลังจะออกล่าเหยื่อ เนาะแต่คัสซีนให้เราอีกแล้ว
อ๋อชัปป้านั่นเป็นจอมโกหก อ้าวมันก็บอกใบ้อยู่นี่ชิปปี้คือซ้ายชัปป้าคือ ขวา
ที่จับจับป้ามีพี่มี
แล้วหน้าตาชัปป้าชิปปี้เชี่ย
ยังมันก็ไม่หน้าต่างกันเลย
เอากูเชื่อ เดินไปดีมันจะยืนนิ่งทำไมกระตุก
เป็นอุปสรรคของมันคือกระตุกเว้ยอุปสรรคไม่ใช่ไอ้จับปลาและชิปปี้แต่เป็น My PC
<laughs> ชิปปี้นะ ถุงมือปะ
อ๋อตา ไอ้ชัปป้าตาลูกตาดำแม่งขึ้น
ถุงมือด้วยถุงมือ
ชิปปี้แม่งมองล่างครับ
ถุงมือเหลือง
เออของมือ
What the hell is this?
ถุงมือเหลืองถุงมือแดงแล้วว่า
เออ ถุงมือเหลืองถุงมือเหลืองตาแบบไม่ได้ขึ้น
โอเค ตา เออตาไม่มองบน อย่าวิ่งได้เลยเจ้าลูกแกะขี้ขลาด ซ้าย ขวา
ขวา ขวา
ขวา ไอ้เชี่ยชะ
ไอ้
ไอ้จับ <laughs>
กูโดน
ชิปปี้แม่งกวน ไอ้ ชิปปี้แม่งกวน
มันหอยแล้วมันเดินกลับยาก
ไอ้ชิปปี้แม่งกวนตีน
ชี้ใส่หน้าคืออะไรวะงงอยู่
<laughs> ไอ้ชีด้าโคตรเหี้ยเลย
โอ
อะไรวะ
้ ซ้าย
ซ้าย ขวา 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 ขวาขวา
จริงสักทีหนึ่ง
Bastard!
เฟสเซอร์
ไอ้สารเลว พี่เจ็บหรือเปล่าเอานี่ไปสิมันช่วยเธอได้นะ
อะไรให้อะไรมา
อุ้ยอุ้ย
อุปกรณ์ฉุกเฉินพกพากดเทคเพื่อฮิวทันที
อะไรวะ ออโต้อินเจคเตอร์
เพลงใหม่แล้ว
เฮ้ย มันไอ้นั่น ไม่เมื่อกี้มันแบบไอชิปปี้มันโดนเป่าหูเว้ยมันหลอกไอชัปป้าแม่งหลอกชิปปี้
รู้แล้วรู้แล้วไงเราจะ จุกมัน เชื่อไหมโกหกแล้วไปซ้ายจริง
เอาเหรอ
อะไรอ่ะ
อันนี้คือเฮียอะไรก่อน ฮะ
นี่ก็โดนระเบิด
What the fuck
เหมือนมีระเบิดตรงพื้นมั้งแต่เราไม่ได้ดู อะไรอ่ะ
อะไรอืม
ซ้าย เนี่ยมันมีระเบิดบนพื้นเห็นไหม
ขวา อ๋อ
Shit! Shit! Shit!
เอ้ยเชี่ยกับโดนระเบิด
Shit. I'm not
ตอนนี้มันมีเสียงระเบิดอยู่
dead. You hear me?
สวัสดีชื่อคันชื่อโยโย่ยินดีที่ได้รู้จักนะ
เชื่อเจลลี่แบร์ก็บอก
<laughs>
ฮาริโบอะไรเงี้ย เฮ้ยใครอ่ะ
เอ้ใครอะ อ่าอุ๊ย
โอ้ ไอ้แม่เยอะ อะไรวะ
<laughs>
เฮ้ย
มันอีกแล้ว
มันหันด้วยอะ
ไอ้รอบนี้แม่งมองตามเราด้วยเออมองตามเรา โอ้โฮ ว้าวฉันนึกว่าแกจะเป็นอาหารมื้อเย็นของหมาป่าซะแล้วเก่งมากที่ไม่หลงทางและหนีออกมาได้สำเร็จ อันนี้เหรียญเรนโบว์ไปเป็นรางวัล
คุณได้เหรียญเรนโบว์ เหรียญสู่ประตูใส่ลุง
เหรียญสู่ประตูสายรุ้ง
โห
<coughs> เอกสารวิสัยทัศน์แห่งความสุข จุดเปลี่ยนในชีวิตของเอลิยัส เกิดขึ้นที่งานของเล่นระดับชาติของเล่นไขลานของเขาได้รับความสนใจอย่างมากจากเด็กๆและผู้ปกครองเอลิยัสเห็นแววตาที่เปล่งประกายของเด็กๆได้ยินเสียงหัวเราะและความสุขของพวกเขาทำให้เขาตระหนักว่าสิ่งที่เขาสร้างสรรค์ขึ้นมาไม่ใช่แค่ของเล่นแต่เป็นความสุขที่จับต้องได้ ในงานของเล่นนั้นเอลิยัสได้จินตนาการถึงสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าเขาคิดว่าถ้าของเล่นเล็กๆเหล่านี้สามารถนำความสุขให้เด็กๆได้มากขนาดนี้ จะเป็นอย่างไรถ้าเขาสร้างสถานที่ที่เต็มไปด้วยของเล่นและกิจกรรมต่างๆ มันจะสร้างความสนุกได้มากมายเพียงใด เอลียาสตัดสินใจที่จะขยายธุรกิจของเขาจากการผลิตของเล่นขายลานไปสู่การสร้างสวนสนุกขนาดใหญ่เพื่อลงทุนในการสร้างอาณาจักรแห่งความสุขที่ซึ่งทุกคนสามารถใช้เวลาร่วมกันและสร้างความทรงจำดีๆได้ ความทรงจำดีๆเลยไหมล่ะ
ดีโดนระเบิดตาย
เออโดนระเบิดแตก ตัวมันอ้วนอย่างวะหมี
บัตร หาย ขอเข้าห้องน้ำก่อนไม่ได้เหรอ ไม่ให้พัก
มันไม่อนุญาตเราดิ ต้องไปไหนต่อวะเนี่ย What the fuck
ทำอะไรไม่ได้ด้วยคืออะไร
คาซีนเหรอ ออกไปแล้วมันตายมันทำอะไรไม่ได้นี่
ลองดู
เนี่ย ถอยไม่ได้ครับ
กด A
ไอ้เหี้ยวะ แม่งมาเป็น
แล้วใครจะไปรู้ แล้วก็เตรียมกด WASD แล้วก็กดปุ่มปิดนี่คือตายเลยเว้ย
quick time event
แล้วก็กดปุ่มแบบรัวๆเว้ยหรือว่าแบบมันจะให้เราวิ่งหนี
อ๋อ
มาเราเตรียมกดแล้ว
W
กดอะไรวะโอเคให้กดปุ่มผิดคือตายเลย
Holy. That was close.
เหี้ยเกือบตายห่าแล้วกู
มีฉันเนี่ย
มันจะขยับใส่เราอีกปะเนี่ย
เหมือนไขยาลายมันหมดป่ะมันเสื่อม ได้อะไรมา
เอกสาร Rainbow Gate อะไรสักอย่างโลกแห่งความสนุกที่คุณจะไม่มีวันลืมบริษัท Rainbow Gate Toy Company ก่อตั้งขึ้นในปี 1975 โดยนักประดิษฐ์ชื่อเอลิอัส แบล็กวูด ผู้หลงใหลในกลไกและเครื่องจักรเป็นอย่างมาก เขาเชื่อว่าของเล่นไม่ใช่แค่สิ่งของแต่เป็นเพื่อนและความทรงจำที่จะคงอยู่กับเด็กๆไปตลอดชีวิต เอลิอัสเริ่มต้นจากโรงงานเล็กๆโดยเน้นการออกแบบและผลิตของเล่นไขลานที่มีกลไกที่ซับซ้อน และน่าทึ่ง ความใส่ใจในรายละเอียดและความคิดสร้างสรรค์ของเขาทำให้ Rainbow Gate ได้รับความนิยมอย่างรวดเร็ว ของเล่นของ Rainbow Gate ไม่ใช่แค่ของเล่นแต่เป็นงานศิลปะที่มีชีวิต ต่อมาในปี 1986 Rainbow Gate ได้ก็ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ด้วยของเล่นไขลานที่ปราณีตและมีกลไกซับซ้อน ของเล่นของเอลิยาสกลายเป็นที่นิยมอย่างกว้างขวางและกลายเป็นของขวัญ ล้ำค่าที่เด็กๆใฝ่ฝัน
เนี่ยดูหน้าเอเลียสหน้าเนี่ยหน้าหมี
เนี่ยมันคือไอหมีตัวเดียวกับที่มันจับเราเล่นนี่แหละ เนี่ยด้านซ้ายมือเนี่ย
อ้าวแล้วใครจะไปรู้ว่าเดินผ่าน
เนี่ย เออ เนี่ย เก็บไม่ได้ ได้คีย์การ์ดละ
อ่าไทยวะ
เปิด night vision แล้วแม่งไม่ไฮไลท์ให้ น่าจะลิฟต์ปะ
อืมลิฟต์ ไหนนักก็จะตื่น
น่าจะวิ่งวิ่งไล่เรา
ไปชั้นไหนก่อนเออ ชั้นห้าแล้วกัน
เราแค่เอาคีย์การ์ดแปะมันก็น่าจะไปให้เลยปะ
อุ้ย ตกใจนิดนึง กำลัง setting เด็ก
เป็นตัวเดิมเลยนี่หว่า
เพิ่ง setting เสร็จก็เลยงง
<laughs> แม่งตัวเดิมเลยนี่หว่า
เช่น night vision จริงปะเนี่ย
night vision ไม่สว่างขึ้นเลยเฮีย
เราปรับภาพไป night vision เป็นอย่างนี้เลย
ว้าวดูสิใครมา จำฉันได้ไหมฉันโยโย่เอง
ครับแล้วไงต่อ
โยโย่ครับ โยโย่ไม่ได้ชื่อหมีเหรอ อย่าผู้น่าสงสารปีศาจตนใดกันที่ทำเรื่องนี้ ฆาตกรต้องซ่อนตัวอยู่ในนี้แน่ๆเลย ตามล่าพวกมันชี้ตัวคนผิดด้วยปุ่มสีแดง ถ้าแน่ใจแล้วพิพากษามันด้วยปุ่มสีเขียว
Gotta be kidding.
เป็นร่างคนนี่หว่า
ไม่ต้องล้อกูเล่นแน่ๆอ่ะฮะ
แล้วหาว่า
ให้หาว่าใครเป็นคนร้าย
ไอ้นี่มันถือค้อนอาจจะไม่เป็นก็ได้
ถือแก้วถือค้อนถือแก้วแต่ว่าตัวมันโดนแยกส่วนนะ เดินดูแบบรอบๆตัวแต่ละตัวเลยได้ไหม
ต้องกด
ฉันคิดว่าเขาน่าจะหมดสติไปนะ โอ้ยเฮียหมดสติ ฉันคิดว่าน่าจะเป็นสีฟ้านะเอ้ยไม่สีต้องเป็นสีน้ำเงินแล้วก็สีแดงแล้วก็สีเหลือง อ่าไม่ไม่ใช่ต้องเป็นสีแดงอีกทีแล้วก็สีดำ
อะไรวะ
ฉันเปล่านะฉันแค่ เดินผ่านมาเฉยๆสิ่งของในห้องของแผนก ARC อาจจะช่วยให้เราเจอลองหากระต่ายสีฟ้าดูว่าข้างในห้องนั้น นะฉันเข้าไปดูในห้องนั้นนะคะ
แล้วกดทุกตัวก่อน
ดูที่มือไอ้หมอนั่นสิ มันถือมีดด้วยคิดว่าต้องใช่แน่ๆมีดเหรอวะ
มันเป็นค้อนนี่วะ
ดูไปดูมาเนี่ยอาจจะมีฆาตกรหลายคนก็ได้นะเนี่ย
อ๋อวันนี้มีปะ นี่มันก็มีแหละมั้ง
อ๋อมาเดี๋ยวตัวนี้เหรอนี่อาจจะเป็นการฆ่าตัวตายแน่ๆ ฆ่าตัวตายแบบไหน ฆาตกรต้องอยู่แถวนี้แน่ๆเลย ทุกคนดูน่าสงสัยไปหมดยกเว้นฉันคนเดียว
ไอ้ แล้วว่าไอ้นี่แล้วว่าไอ้นี่ชัวร์
แน่นอน รอ
แล้วก็วิวัฒน์สารโปรดเราด้วยหาข้อมูลก่อน
มันให้นั่นก่อนเลยครับให้หา มันต้องกดปุ่มหน้าตัวสัตว์ตรงนี้ก่อนแล้วค่อยไปกดข้างบน
ไม่อยากไปตรงนี้อ่ะหนึ่งนะมันไปตรง
เรา มันบอกให้เราไปห้อง A อะไรอย่างก่อน
นี่ไงโดดได้แล้ว แบตเตอรี่
แบตเตอรี่
ไปไม่ได้เหรอประตูนี้เหรอ
ไม่เห็นนะเนี่ยว่ามีประตู
แล้วเราไม่เล่นเกมด้วยนะเราแบบ ตั้งหัวเกมเราว่า มันบอกให้เราไปห้องนั้นก่อนนะว่าอยากรู้ว่าห้องนั้นคืออะไร
ใช่เราต้องหาเบาะแสก่อน อ่าฮะเอกสารมาเล่นซ่อนหากันมาเล่นซ่อนหากับมัสคอตกันเถอะ สัมผัสความตื่นเต้นในกิจกรรมพิเศษของเรามาเล่นซ่อนหากับมัสคอตกันเถอะ มัสคอตตัวโปรดของคุณกำลังรอให้ทุกคนมาร่วมสนุกยอดเกมซ่อนหากันอยู่ เฟอร์นิเจอร์คือเพื่อนซี้ของคุณทุกสิ่งในห้องสามารถเป็นที่ซ่อนชั้นยอดได้ ใช้เก้าอี้โต๊ะหรือชั้นวางเพื่อบังสายตามัสคอตหมอบต่ำไว้ปลอดภัยแน่นอน ย่องเบาเหมือนแมวเงียบกริบ มาสคอตมองลงมาที่สูง ถ้าคุณหมอบต่ำจะถูกสังเกตได้ยาก อย่าวิ่งถ้าไม่จำเป็น และอีกอย่างนะ ถ้าไม่วิ่งจะช่วยให้คุณประหยัดพลังงานไว้สำหรับวิ่งหนีในภายหลังหากจำเป็น
อืม
เล่นซ่อนแอบแล้ว
เฮ้ย
นะครับ
เอา
ปีนมาปีนได้ปะ อีตุ๊กตาเนี่ยหลอนสุดแล้วไอ้ห่า
อลิเกเตอร์ด้วย
เอ้ยจระเข้ <coughs> เนี่ยในวิชั่นจำเป็นละ อ้าว
ไม่ยังไม่รู้เลย
ไม่ยังไม่ทันได้เล่นเกมฆาตกรเลย มันต้องไอ้นั่นเปล่าต้องกดปุ่มแดงก่อน เลือกก่อนเลือกสักตัว เนี่ยไอ้ถือมีดชัวร์
ก็หมดแม่งทุกตัวนั่นแหละจบ
เออเราก็ไปกดพิพากษา ได้ไหม
Gotta be kidding me. Seriously, where
เนี่ยห้อง ARC
เพิ่งเห็นว่าไนวิชั่นมัน
key to this thing?
ก็ทีนี้กุญแจแม่งอยู่ไหนวะ น่าจะจบแค่นี้แล้วมั้ง